วันนี้เราพามาดูโรงงานน้ำตาลครับ กลวิธีการทำมันมันอ้อยเนี่ยมันเป็นอ้อยเมียงเนี่ยลุงเทิงอ้อยหวาน
ไว้สุพรรณห้าศูนย์
อ้อยหวาน ฮะ
สุพรรณห้าศูนย์
อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ เราเข้ากับมาใส่ใส่ก็เคี่ยงตัวนี้
อืม
บดออกมาก็จะได้น้ำ
น้ำมันไปต้ม
อ่าพอได้น้ำเราก็ไปต้ม พอต้มเสร็จเสร็จเราก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
แม่นบ่
เอามากวนก่อน
เออเอามากวนก้อนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ พอแห้งมาก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
มันจะมีแบบเฮาใส่ถั่วกับบ่ใส่ถั่วแม่นบ่
อืม
อ๋อถ้าบ่ใส่ถั่วก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้คือบ่ใส่ถั่วเนาะ อันนี้คือใส่ถั่วเนาะ
อืม
นี่ครับ ลุงลุงลุง นี่ชื่อลุงเทิงครับมาอุดหนุนได้ครับแหม นี่อันนี้บ้านบ้านบ้านเจ้าเนี่ยเนี่ย
เออเขาตั้งกันเซ็ตเมื่อวานก่อน
ไพ่จะมาอยู่เนี่ย
จะได้ยังมีจะมีได้อยู่ได้
บักฟุกดิ อันนี้เคียงเฮ็ดเมี่ยงเนี่ย
เออยังขวยังกวน
กวนแบบตีมันอะนะ
เออตีไม่ให้มันการตีให้มันเหนียว
อ๋อแล้วอันนั้นนะ
เลย
มอเตอร์น่ะมอเตอร์น่ะ
อันนั้นใจเวียดนามเลย
โบเมนโบเมนตัวนี้นะโบเมนตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อันมอเตอร์ขูด
อ๋อ
ขูดเปียกมัน
คัดเปลือกมัน
เออ
คัดเปลือกอ้อย นี่หมอคัดอันเนี้ยให้มันสะอาดก่อน
เออเออ
พอสะอาดเสร็จก็ไปเข้าเครื่องตัวนี้
เดี๋ยวเขาจะไปปั้นน้ำน่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้เอาไปปั้นน้ำ
แค่น้ำสด
เฮ็ด เคี่ยงตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดน้ำตาลสด ที่ว่าไอ้โยนเฮ็ดใส่ถ้วยน่ะนะเอออ๋อแล้วเราเราถ้าจะเฮ็ดอย่างงี้ล่ะ
บ้าน
ต้องไป
อันนี้ตัวนี้วะ
ตัวเนี้ย
อืม
เราที่เฮ็ดเฮ็ดน้ำกับตัวนี้คือกัน
เออ
อ๋อคือว่าถ้าเราเฮ็ดตัวนั้นเสร็จปุ๊บเราจะเอาน้ำตัวเนี้ยมาเคี่ยวน้ำ
ตัวนั้นเอาน้ำสดขายตัวมัน ตัวนี้มันปั้นน้ำต้มอันเนี้ย
ตัวที่อยู่บ้านไอโยนก็มีตัวหนึ่งกันบ่
อืม
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพอดีมีสองตัว ตัวนี้กับตัวที่อยู่บ้านโอเค ตัวนี้เอาไว้เอาไว้ต้มเฮ็ดอันนี้ แต่ตัวพูนเอาไว้ขันน้ำสด
อืม
นี่เขาทาว่ะโรงงานน้ำตาลครับ สนใจติดต่อได้ครับ